ตอนแรกก็แอบกลัวนะคะ ว่าจะออกมาไม่สวยเหมือนกับการขัดมากขัดเท่าไหร่ก็ขัดไม่ออกเพราะว่าโต๊ะหินอ่อนก็อยู่มาแล้วประมาณ
เพราะ
สิบ กว่าปีค่ะจะเอาทิ้งก็เสียดายจะเอามาใช้ต่อก็สกปรกดีก็กลัวผู้เช่าจะไม่นั่งนะคะ สุดท้ายก็ปูกระเบื้องจะดีเพราะว่ากระเบื้องตอนนี้คือเหลือเยอะมากหลังจากที่เรา
กว่า
renovate แล้วตอนนี้ที่เหลือนะคะ
นะ
ก็จะมีกระเบื้องสีดำแล้วก็สีขาวลี่ก็บอกให้ช่างปูกระเบื้องสีดำนะคะ
ขาว
ช่างเขาก็จะเริ่มวัดก่อน ต่อไปช่างก็เริ่มปูแล้วนะคะ ช่างจะปูเก้าอี้ก่อน ต่อไปช่างก็มาเจียหรือว่าขัดขอบลี่ก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาใช้คำพูดว่าก็คือประมาณว่าทำให้ขอบมันมนประมาณนั้นค่ะ
ก็อะไร
ทีนี้ก็จะเริ่มปูโต๊ะหินอ่อนแล้วนะคะโต๊ะหินอ่อนลี่จะบอกให้ช่างสลับสีขาวกับสีดำนะคะเนื่องจากกระเบื้องสีขาวก็ยังเหลืออยู่ลี่ก็บอกให้ช่างปูกระเบื้องสีขาวตรงกลางแล้วรอบๆก็เป็นสีดำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ช่างยกไปไว้ตรงหน้าฟิตเนส
โต๊ะ คะ ลี ค่ะ
ตรงนี้จะมีโต๊ะหินอ่อนอยู่สองโต๊ะเพื่อให้ผู้เช่านั่งรอระหว่างซักผ้าก็ได้เลย เพราะว่าโซนฟิตเนสกับโซนซักผ้าจะอยู่ใกล้กันค่ะ
เลย
แต่พอทำเสร็จแล้วมันเกินคาดเลยค่ะ ตอนแรกก็แอบกลัวนะว่าจะออกมาไม่สวยอ่อนเก่าที่เคยโทรมๆนะคะ
ค่ะ โอ้ย
ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นมาทันทีเลย เหมือนซื้อโต๊ะใหม่เลยนะ
เลย
เดี๋ยวเราทำความสะอาดนิดหน่อยก็ดูดีขึ้นแล้วคนแล้วตอนนี้กระเบื้องสีขาวแล้วก็สีดำเราเหลือเยอะเราเครียดมากเลยนะ
ทุก เรา
ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนดี ถ้าใครสนใจจะซื้อต่อทักมาได้เลยนะ